สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ฟ้าจะมาแนะนำทัวร์สังเวชนียสถาน รอบปลายปี สองห้าหกแปด กันนะคะ ว่ามีรอบไหนที่เหมาะกับสว ท่านใดที่ไม่เคยไป จะแนะนำรอบไหน พักวัดกับพักโรงแรมเป็นยังไง ต่างกันยังไงอะไรใดๆนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ รอบแรกนะคะที่อยากจะแนะนำอันเนี้ยอยากจะแนะนำสำหรับทุกคนเลยนะ ที่ไม่เคยไปสังเวชนียสถานอะอยากจะชวนไปรอบนี้ค่ะ ยี่สิบสอง ตุลาจนถึง สอง พฤศจิกา คือรอบนี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันเป็นการจัดสังเวชนียสถานบวกกับถ้ำอชันตาแล้วก็เอโรลา คือสังเวชนียสถานเนี่ยค่ะจะเป็น อารยธรรมพุทธ ของที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าในช่วงชีวิตท่าน ศาสนสถานต่างๆ สถูปต่างๆเนี่ยก็จะสร้างโดยพระเจ้าอโศกมหาราชแล้วก็กษัตริย์ในยุคหลังๆนั้น แต่ ถ้ำอชันตาเอโลราเนี่ยจะเป็นอารยธรรมพุทธช่วงหลัง พระพุทธเจ้ามาค่อนข้างนานพอสมควร แล้วมันเป็นอารยธรรมที่เป็นเป็นวัฒนธรรมการเจาะ ถ้ำให้เป็นวัดหรือวิหารในวัฒนธรรมอินเดียค่ะ มันก็คือการ เจาะภูเขาทั้งภูเขาให้เป็นที่อยู่ของพระสงฆ์ให้เป็นวิหารสำหรับการ ประกอบกิจของสงฆ์ที่ในถ้ำนั้นนะคะ ก็คือจะมีถ้ำพุทธล้วนๆก็คือถ้ำอชันตา แล้วก็ถ้ำพุทธผสมฮินดูผสมเชนที่ถ้ำเอโลรานะคะ สวยงามอลังการมากแบบ มากๆอ่ะ คือมันเป็นมรดกโลกที่อยากให้ทุกคนไปสักสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ แล้วที่อยากให้ไปรอบนี้ก็คือมันเป็นรอบที่ครบจบในรอบเดียว ก็คือที่ที่บอกว่าสังเวชนียสถานบวกอชันตาเอโลราเนี่ยจริงๆอ่ะ plan ของการเดินทางคือ บินไปลงที่อรังกบาตก่อน ไปอชันตาไปเอโลราก่อน เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างใช้พลังงานในการ ในการเที่ยวค่อนข้างเยอะ ซึ่งฟ้าก็จะ plan โปรแกรมเป็นถ้ำอชันตาหนึ่งวันถ้ำเอโลราหนึ่งวันไปเลย คือวันแรกไปอ่ะไม่ต้องทำอะไร บินไปเดินทางพักผ่อน ให้เต็มที่และอีกวันหนึ่งคือไปเที่ยวถ้ำอีกวันหนึ่งไปเที่ยวถ้ำและอีกวันหนึ่งบินมาโซนสังเวชนียสถานนะคะ ก็อยากจะแนะนำรอบนี้กันนะคะ ยี่สิบสอง ตุลาถึง สอง พฤศจิกา อากาศที่ถ้ำที่อรังกบาตเนี่ย ไม่ร้อนมากแล้ว เพราะมันเป็นปลายตุลาแล้ว แล้วพอเราบินมาถึงโซน สังเวชนียสถานอากาศมันก็ค่อนข้างเริ่มเย็นขึ้นแล้วค่ะ ดังนั้นช่วงตอนเนี้ยอากาศก็คือไม่ไม่ได้โหดสำหรับพวกเราคนไทยมากนะคะ ก็อยากจะแนะนำรอบนี้สำหรับท่านใดที่ไม่เคยไป อยากไปครั้งเดียวแล้วครบเลยจบๆเลยสำหรับอารยธรรมพุทธทั้งสองโซน ก็คือโซนสังเวชนียสถาน แล้วก็โซนอชันตาเอโลราก็คืออยากจะแนะนำรอบนี้ค่ะ ยี่สิบสอง ตุลาจนถึง สอง พฤศจิกายนนะคะ การเดินทางระหว่างรัฐเราจะทำการบินภายใน ไม่เหนื่อยมากบินภายในเป็นเป็นเป็นการบินภายในที่ฟ้าเลือก flight ต่อเครื่องให้เรามีเวลาเพียงพอที่จะ พักผ่อนผ่อนคลายในสนามบิน เพราะว่าการต่อเครื่องบาง flight ในอินเดียคือเราต้องหอบแฮกอะคือเราเหมือนกับพอบินไปถึงสนามบินที่เป็นเป็นเป็นจุด connect flight ของเรา แล้วเราต้องรีบวิ่งไปที่ gate เลยอันนั้นอะอันนั้นลุ้นไปไม่ดี เพราะว่าเราต้องไปใช้ <coughs> ระบบขนส่งกับ ประชากรพันล้านคนเนาะซึ่งต้องคิดเวลาถึงการต่อ security การเข้า security ด้วยว่าเออมันก็ต้องมีคนที่ต้องไปไปใช้ flight เดียวกับเราอะนะคะ ดังนั้นก็คือ flight ที่เลือกมาเป็น flight ที่ค่อนข้างสวย เราไม่ต้องหอบแฮกกันมากนะคะ รอบนี้ก็คือสังเวชนียสถานถ้ำอชันตาเอโลรา ยี่สิบสอง ตุลาจนถึง สอง พฤศจิกา ตอนนี้มีสมาชิกจองมาพอสมควรแล้วคิดว่าอีกสักพักหนึ่งก็คงจะปิดได้นะคะ ก็คืออยากเรียนเชิญให้ไปด้วยกันนะคะ รอบนี้ทุกคน เอ่อรอบต่อมานะคะ รอบต่อมาจะแนะนำสามรอบ ซึ่งเป็นรอบที่เหมาะสมกับสว จะเป็นรอบที่สำหรับท่านที่ไม่เคยไปสังเวชนียสถานมาก่อน เรารู้สึกว่าเอออยากไปลองว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าก็อยากไปให้มันครบเหมือนกัน ก็คือจะแนะนำสามรอบนี้ค่ะ เป็นรอบสังเวชนียสถานพรีเมียม รอบพรีเมียมของฟ้าคือฟ้าจะจัดแบบ บินตรงไปลงพุทธคยา ที่พุทธคยาพักวัดเนรัญชราวาสซึ่งพักห้องละสองท่านถึงสามท่าน ถ้าท่านใดไปด้วยกันสามคนสองท่านถึงสามท่าน มีห้องน้ำในตัวอาหารดีอาหารอร่อย พอหลุดจากพุทธคยาวนไปเมืองอื่น จะเลือกโรงแรมที่ดีที่สุดในเมือง แล้วก็เราก็จะพักโรงแรมกันทุกเมืองเลย หลังจากนั้นเราก็จะพักพอวนกลับมาที่พุทธคยาก็คือจะพักวัดที่วัดเนรัญชราวาสเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งรอบเนี้ย การันตีความสบายของที่พัก เพราะว่าฟ้าเลือก แล้วก็ทำการบ้านทุกปีว่าที่ไหนดีที่ไหนโอเค การเลือกโรงแรมในอินเดีย จะมีหนึ่ง location ถ้าเราไปไหว้พระแล้ว แล้วเราต้องไปพักที่โรงแรมห้าดาว แล้วเราต้องเดินทางจากจุดไหว้พระไปที่โรงแรมห้าดาวอีกหนึ่งชั่วโมง ฟ้าจะตัด choice นั้นออก เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะเดินทางต่อไป เพราะว่าพอไปถึงสถานที่มันก็คือ late แล้วนะคะสองอาหารดี บางทีโรงแรมห้าดาวเขาก็ไม่ได้มี target ลูกค้าเป็นพวกเราชาวต่างชาติ เขาก็จะทำอาหารอินเดียทั้งหมด บางทีหลาย ๆ ท่านก็ทานไม่ได้ แต่ว่าโรงแรมที่เลือกมาเนี่ย target ของเขาคือพวกเราคนเอเชีย โดยเฉพาะคนไทย พนักงานบางคนพูดภาษาไทยได้ด้วยซ้ำเพราะว่ารับแขกกันทุกปีนะคะ ก็คือเขาจะปรับอาหารให้อร่อย ไก่ทอดอร่อย ไข่อร่อย ข้าวไม่ต้องใส่เครื่องเทศลงไป มีผักอะไรใดๆที่เหมือนกับเราทานได้แล้วก็รสชาติดี feedback ลูกค้าทุกคนบอกว่าน้ำหนักขึ้นค่ะ อาหารดีมาก ไก่ทอดอร่อยใดๆนู่นนี่นะคะ แล้วก็อันที่สำคัญคือความสะอาดก็คือมีมีความสะอาดตามมาตรฐาน แล้วก็พนักงานถูก train มาให้มีมารยาทดี คือเขาเขาจะมีการ train ให้ให้ให้รับแขกแบบเราได้ ก็คือจะเกณฑ์ในการเลือกโรงแรมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทัวร์สังเวชนียสถานรอบเต็ม รอบแนะนำสิบวันสำหรับสวนะคะ ที่จะแนะนำมี รอบดังนี้ค่ะ หนึ่ง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกายนนะคะ รอบนี้จะเป็นรอบพรีเมียม พักที่วัดเนรัญชราวาส ที่เป็นวัดไทยเมืองเดียว แต่คือน้องๆโรงแรมอะที่พักดี อาหารอร่อย แล้วก็บรรยากาศดี แล้วก็อยู่ไกลจากโซนที่เขาเสียงดังกันนะคะ ส่วนเมืองอื่นจะพักโรงแรมทั้งหมด รอบนี้ราคา ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย ค่ะนะคะ เอ่ออากาศดีแล้ว เพราะว่าเข้าช่วงพฤศจิกาจะค่อนข้างหนาวหน่อย รอบนี้เนี่ย แต่พอมันเป็นเดือนพฤศจิกาหลายๆท่านอาจจะแบบไม่ได้มีวันหยุดมาก แต่ว่าอยากจะแนะนำรอบนี้ค่ะ คนยังไม่ได้เยอะมากด้วย รอบต่อมาที่อยากที่จะแนะนำก็คือรอบวันที่ ห้าถึงสิบสี่ ธันวา ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน เพราะว่าจะแพงกว่าอีกรอบนึง เพราะว่าช่วงนี้ตรงกับวันหยุดยาว ราคาตั๋วมันก็จะสูงขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าอยากที่จะ recommend รอบนี้สำหรับลูกๆหลานๆที่อยากจะไปคุณพ่อคุณแม่ รอบนี้ก็พอที่จะตรงหยุดยาว แล้วก็พอที่จะลางานได้อยู่ สเปคเดียวกันกับรอบ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ พฤศจิเลยค่ะ คือเป็นรอบพรีเมียมพักโรงแรมเหมือนกัน แล้วก็อีกรอบหนึ่งที่อยากที่จะแนะนำสำหรับครอบครัวที่อยากไปเที่ยวสังเวชนียสถาน และกลับมาอยู่ สวดมนต์ข้ามปีที่ พุทธคยานะคะ นั่นก็คือรอบ ยี่สิบสี่ ธันวาจนถึง สาม มกรารอบนี้จะราคา สี่หมื่นห้าพัน ไม่รวมตั๋วค่ะ เพราะว่า ฟ้าจองตั๋วกรุ๊ปไม่ได้ เพราะว่าตั๋วกรุ๊ปช่วงนั้นราคาค่อนข้างสูงนะคะ ดังนั้นก็คือถ้ารอบนี้ท่านใดจองก่อนก็จะได้ราคาถูกก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรอบสี่สังเวชนียสถาน สี่สังเวชนียสถานรอบเต็มที่จะจัด ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สิบ วัน ห้า ถึง สิบสี่ ธันวา สิบ วัน ยี่สิบสี่ ธันวาถึง สาม มกราคม สิบเอ็ด วันค่ะ เพราะว่าจะใช้เวลาอยู่ที่ต้นโพ ช่วงรับปีใหม่กันหน่อย แล้วก็จะมีอีกรอบหนึ่งที่จะแนะนำสำหรับท่านที่อยากไปสังเวชนียสถานในราคาประหยัด เอ่อ เป็นรอบมาตรฐานที่ฟ้าจัดคือได้มาตรฐานทุกอย่าง แต่ว่าจะราคาถูกลงมานิดนึงนะคะ นั่นก็คือรอบ ห้าถึงสิบสี่ พฤศจิการอบเนี้ยจะเป็นรอบพักวัดสามเมือง พักโรงแรมสามเมืองนะคะ ก็จะราคาถูกมานิดนึง ราคา สี่หมื่น เจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ สถานที่เหมือนกัน ไปไปเหมือนกัน เส้นทางเดียวกัน ใช้รถสเปคเดียวกัน สี่สิบห้า ที่นั่งนะคะ แต่ว่าจะแตกต่างกันที่ที่พักค่ะ เพราะว่ารอบมาตรฐานเนี่ยจะพักวัดเยอะหน่อย แต่วัดที่ไปพักระหว่างเมืองก็คือจะคงคอนเซปต์พักห้องละไม่เกิน สองถึงสาม คนเหมือนเดิม แล้วก็แต่ละวัดมีห้องน้ำในตัว แล้วก็อาหารอร่อยเช่นเดิมนะคะ ก็ถ้าท่านใดอยากจะไปแบบไม่ต้องหรูหราหมาเห่ามาก ก็คือจะแนะนำรอบนี้มาตรฐานเดียวกันสบายเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้พักโรงแรมทุกเมืองแค่นั้นค่ะ แล้วก็อีกรอบนึงที่อยากจะแนะนำสำหรับท่านที่เคยไปมาแล้ว แล้วก็เหมือนกับอยากที่จะไปใช้เวลาอยู่ที่ต้นโพ อันนี้จะแนะนำเป็นรอบวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาจนถึง สาม มกราคม ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม หก วันนะคะ อันนี้จะเป็นรอบส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ข้ามปี รับปีใหม่กันที่พุทธคยาที่ต้นโพนะคะ รอบนี้ก็จะใช้เวลากัน หก วัน ตรงกับวันหยุดเต็มๆ จุกๆ ไม่ต้องลางานนะคะสำหรับรอบวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาจนถึง สาม มกราจะราคา สองหมื่นสามพัน บาท ไม่รวมตั๋วนะคะ ก็คือถ้าท่านใดตัดสินใจได้ก็คือสามารถจองตั๋วได้เลย หรือจะคอนแทคมาที่ฟ้าแล้วให้ฟ้าดูตั๋วให้ รอบใดที่ไม่รวมตั๋วเนี่ย ลูกค้าสามารถจองเองได้ หรือจะให้ฟ้าจองให้ก็ได้ แต่ว่าฟ้าจะส่งตั๋วหน้าเว็บไปว่าตอนนี้ตั๋วเท่าไหร่ แล้วก็คือแจ้งไปตามตรงเลย ไม่มีการบวกค่าตั๋วเพิ่มนะคะ แล้วทุกๆการจองก็คือพอจองเสร็จแล้วปุ๊บก็คือที่นั่ง confirm ก็สามารถส่งเอกสาร เดี๋ยวฟ้าจะแจ้งเอกสารไป แล้วก็ส่งเอกสารมาที่ฟ้า แล้วฟ้าก็จะจัดการเอกสารวีซ่าให้ทุกอย่าง รอบเต็มเนี่ยใช้วีซ่าสอง สองประเทศนะคะ นั่นก็คืออินเดียแล้วก็เนปาล ส่วนรอบสั้นรอบวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาจนถึง สาม มกราเนี่ยจะใช้ใช้วีซ่าแค่รอบเดียวนั่นคืออินเดียค่ะ ก็มีรอบปลายปีที่แนะนำประมาณนี้ค่ะ ก็คือหวังว่าจะได้เจอกันไปด้วยกันนะคะ ให้คำมั่น แล้วก็รับรองเลยว่าจะไม่พาทุกคนไปลำบาก แล้วก็จะทำให้ทุกคนชอบอินเดีย เพราะว่าอินเดียมันแลดูเป็นประเทศที่ค่อนข้างน่ากลัว แต่จริงๆแล้วเราสามารถทำให้มันไม่น่ากลัวได้ด้วยการบริหารจัดการ ซึ่งสะพานบุญมีทีมงานที่เราสามารถจัดการแล้วก็อำนวยความสะดวกทุกคนได้ ตั้งแต่เจอกันที่สนามบินจนส่งที่สนามบินไทยนะคะ สวท่านใดไม่ค่อยได้ไปไหน ไม่ค่อยได้ออกนอกประเทศ ลูกหลานอยากจะส่งให้ไปไหว้พระ รับรองว่าดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้อย่างดีค่ะ เอกสารเนี่ยไม่ต้องเขียนเอง เดี๋ยวจัดการให้เซ็นอย่างเดียวนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ไว้วางใจจองมาด้วยกัน แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันในเดือนตุลาจนถึงมีนาที่จะถึงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ